วันนี้ Today class in Hogwarts คลาสเรียนเยอะมาก ภารกิจของเราในวันนี้มีให้ทำเยอะมาก ความสนุกกำลังจะเริ่ม ไม่ต้องลงดันหรือไม่ต้องทำอะไร แค่เรียนรายวันก็หมดแล้ว ไปเริ่มกันที่คลาสแรก คลาสเรียนแสนง่าย คิดอะไรไม่ออก บอกคนข้างๆ ถามคนข้างๆ ข้อแรกตอบ D dog อ่ะเอาอุ๊ยคำถามยากยาก แต่ไม่เป็นไรเราทำได้ นี่ ความรู้รอบห้อง ไม่ฉลาด ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่มีไหวพริบก็พอ สอดส่องสายตา ข้อ A อุ๊อุ๊เอาไงมันความฉลาดของเราอยู่แล้ว ข้อนี้หนูคิดว่าน่าจะตอบ อ๋อ หนูคิดออกละอ้าวเวียนละหนูคิดดีค่ะเอา <laughs> ขี้ออกแล้ว โอ้โห มาเรียนตอนเช้าๆมันก็จะมึนหัวหน่อย นี่ แต่หนูก็ยัง top form เสมอ อาจารย์ไม่ต้องห่วง What is battery battery เหรอ A ค่ะ อ่ะ battery อ่าฮะ What was primary moment feather behind the D ไปก่อน เอ้าอู้สิอีกนิดเดียวเองค่ะครู นิดเดียวเองค่ะ นิดเดียวหนูจะตอบถูกละ What substance cannot produce ดีค่ะอ๋อทำไมนักเรียน BENJAMIN ตอบผิดเหมือนกับคนอื่นเลยแต่พอตอบถูกก็ตอบถูกเหมือนกันเลย แปลกๆนะนักเรียน BENJAMIN ไม่แปลกหรอกค่ะครูครูคิดไปเอง นักเรียน BENJAMIN ไม่ได้ลอกอุ๊ยนักเรียน BENJAMIN ก็แค่ตอบผิดเพราะมันยาก เพื่อนๆก็ตอบผิดเหมือนกันเห็นไหมครับครู เออ ข้อนี้ถูกแน่นอนเอ้าอย่าบอกนะว่าดีอ่ะอ๋อดีตอบแล้วซีเอ้ยเย้ยไม่ถูก โอ้ยจะรั่วเอาเป็นว่าเรียนคลาสนี้ปวดหัว ไปคลาสต่อไปดีกว่า คลาสต่อไปที่เราจะเข้าไปเรียนนั่นก็คือ อัญเชิญคนที่เก่งที่สุดในห้องมา เออ เฮ้ย มี skill ด้วย มี skill ด้วย ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ คิดอะไรไม่ออก หยิบ spell ไว้ก่อน นี่ หยิบเฮอร์ไมโอนี่ สบายใจที่สุดแล้ว อุ้ย skip เองอัตโนมัติ skip เองอัตโนมัติ เป็นทันตั้งตัว นี่ไปกด skip เมื่อกี้ อ๋อ ปราบพี่โทรในห้องน้ำนี่เอง เรามี3คนอย่าไปหย่อง อีกเซเดียว
Incendio.
ทักทายกันก่อน
Expulso.
ออกไป
Are you quite... Don't even bother. Oppugno.
นี่ นี่ นี่
Incarcerate.
นี่
Antipodium Ultima.
มังกรมา
Cornish Pixie.
มังกรโดนฟาดไป 1 ตี เขาเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว
Wingardium Leviosa. Inflatus. Incarcerate.
รวมมานี่ อุ้ย อุ้ย
Monsterable. Incarcerate.
รวมเข้ามานี่ จะได้โดนยิง จะได้โดนยิง
Incendio.
โอ้โห
Wingardium Leviosa.
อย่ารังแกเพื่อนหนู
Whiz-bang.
หนูว่าซ่าน ตี อีกเซนเดียว
Incendio. Oppugno.
อุ้ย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 
All right, everyone. We're in this together now.
อย่า อย่าอย่า
Inflatus.
ออกมา
Monsterable. Troll.
นี่เราก็มีโชว์นะ
Expulso.
ผลักดันเข้ามาโดนช็อตตูมคอมโบ
Incarcerate.
รวบตึง
Incendio.
เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรมาก ใช้การ์ดโกง อ๋อ ไม่ใช่ เสร็จไปอย่างรวดเร็วกับคลาสปราบโชว์ในห้องน้ำ ไม่รู้ไปโผล่อะไรในห้องน้ำเยอะแยะ โผล่ที่อื่นบ้างก็ได้นะ ต่อไป คลาสที่เราจะเรียนก็คือกระจกวิเศษเอ๋ย บอกข้าเถิดใครงามเลิศ ในปัจจพี เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาอีก ไป หน้าตาของข้าเป็น เช่นไร
Welcome to Defense Against the Dark Arts.
บอกข้าเถิด
Here I'm going to introduce you to the mysteries of dark creatures. Today we are going to study the boggart. Do you see that rattling wardrobe?
โอ้โห
There's a boggart in there.
ตาครู น่ากลัวมาก
It can take on the form of your worst fear. The charm that combats a boggart is the boggart banishing spell. Let us first practice the incantation without our wands.
อุ๊ยไอตัวที่อยู่
Repeat after me.
ในที่ขังนั่นคือ
Riddikulus.
อะไรอะ วันนี้จะได้สู้กับตัวใด มีให้เลือกด้วย อุ้ย ไม่เคยเห็นตัวนี้ บิ๊กแบ็กกระบิงบังบุง
Is everybody ready? 1,
โอ้
2,
yeah
3,
let's go.
begin.
ว้าว อ๋อ ต้องคลิกเอง โอเค <laughs> มา อุ้ย โอ้โห
Troll!
โทรเปิดด้วยโทรไปก่อน แล้ว ว่า
Look at the mess. Don't even bother. Oppugno! Antipodian Opaleye!
นี่ ยิงได้ไหมจ๊ะบนอากาศ ยิงได้นี่ป่ะ โอ้
Incendio!
หลบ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 
Expulso!
แต่เนี้ยอ๋อ ผ่านไปแบบรวดเร็วทันใจ จากเต่าเป็นเต่า อะไรวะ
Inflatus!
เต่าอะไรวะ
Expulso!
บ่มน้ำยา บ่มน้ำยา โอ้ดุดันวะ
Incarcerous!
โอ้ บ่มน้ำยา
Incendio! Monstro!
โทรเราก็มี โทรเราก็มี ตี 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 อุ้ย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 
Antipodian Opaleye!
มังกร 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 ไม่ได้มีบทเลยตาเนี้ย จากโทรเป็น หวยออกเป็น อุ๊ยวะ โอ้ my god โทรกระพือหู โทรกระพือ โอ้ มาแล้ววะ
Incendio!
มาแล้ววะ
All right, everyone.
เอาสิ
We're in this together now.
Expulso!
แล้วก็ล็อกในบ่อพิษไป
Incarcerous!
ตี
Inflatus!
ตีจ้ะ อู้ อึ่งโพ
Whiz-bang!
แล้วไปลมหายใจมังกร
Stupefy!
ลมหายใจมังกร อุ้ยเพื่อน เพื่อนเดส เพื่อนเดส นี่มังกรของจริงมันต้องตัวนี้
Oppugno!
นั่นมันตัวปลอม นั่นมันมังกือ นี่มันมังกร พ่นมันลูก ตี เรียบร้อย กระจกวิเศษเรียบร้อย จากมังกรเป็น อึ่งมังกือ หรือก็คือโอ่งมังกรนั่นเอง อะไร <laughs> เรียบร้อยไปกับการ คลาส กระจกวิเศษบอกข้าเถิด อะไรงามเลิศในปัจจเพ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ไปต่อ คลาสต่อไป คลาสต่อไปนั่นก็คือ ความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ ไม่ได้ เราจะเรียนคนเดียวไม่ได้ เราต้องพกเพื่อนมาด้วย พกเพื่อนมาด้วยเหรอ ฮะ พกเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ย เรียน กับ
All we can do is pull back the fabric of time,
ผู้พันแซน เดอร์ นี่ขาย KFC เหรอครับ
unravel its mysteries, and reveal the truth.
หยอกหยอก
Lives examined. Lives of people who lived long ago.
ผู้พันไม่ สนใจหนูเลยอะ
They lived so we may learn from them. History is not just about the accumulation of knowledge. It holds, too, the wisdom and enlightenment of wizard kind.
สอนหนูแล้วให้การ์ดหนูเพิ่มด้วยได้ไหม หนูขาดแคลนการ์ดเหลือเกิน <laughs> ให้การ์ดหนูเพิ่มด้วย ข้อแรก What spell is Harry best at? Alohomora Incendio Expecto Patronum เหรอ ไม่ใช่ What deck Affect is the best friend of the ตอบ B ตอบ B ค่ะ ออกเสียงอ่านโจทย์เขาไว้ครูจะได้รู้ว่า อ๋อ เราตั้งใจทำนะ เราไม่ได้ลอกเพื่อน แต่จริงก็คือตาเราสามารถแยกได้ ระหว่างอ่านกับ ตอบอะไร เพราะเราอ่าน เพราะเราดูอนิเมะยังไงล่ะ เราแยกตาได้ เราดูซีรีส์เกาหลี เราสามารถโฟกัสซับกับภาพได้ พร้อมกัน ดีดีดี ดี เจริญละ เฮ้ยข้อนี้มันยากก็หนูก็เลยตอบผิดค่ะ What is Check House C ตอบถูกเหมือนเพื่อนๆเลยนะ นักเรียน BENJAMIN คุณครูเพื่อนตอบถูกหนูก็ต้องตอบถูกสิ มันก็ปกติไหมข้อมันง่าย เออ นักเรียน BENJAMIN ไม่ได้มีความเลิกลักเลย B B B นักเรียน BENJAMIN ควรไปตัดแว่น นะ ไปตัดแว่นเถอะ ตัดแว่นหน่อย How many brothers and sisters do Ro มีกี่คนอ่ะ B 6คน 6คนเลยเหรอ พี่น้องของรอนมีหกคนเลยเหรอ ไม่รู้ว่ะ Who owns the cat Mercy Murray Moring โอ้ What skinny เพื่อนว่าไงเพื่อนสัญชาตญาณตอบ A อะไร อะไรสัญชาตญาณอะไร รู้ละถ้าเพื่อนตอบผิดเราจะต้องเราสัญชาตญาณอะไรปุ๊บไปอีกข้อนึงเลย เออ C C ไม่ต้องพึ่งสัญชาตญาณเพื่อนตอบถูกหมดเราต้องตอบถูกด้วยมันจะได้ปกติ ถ้าเราผิดเดี๋ยวเราเด่น เออ โอ้โหวันนี้ความรู้อัดแน่น2วิชา โอ้ยหนูปวดหัวเหลือเกิน เรียน2วิชาหนูก็ปวดหัวแล้ว มีวิชาคลายเครียดไหมวิชาคลายเครียด อะไร ขี่ฮิปโปกิฟเหรอ นี่เชิญมา เชิญมา เราว่าเราต้อง ออกไปก่อนสิอุ้ย คาซันดาเธอชอบลงไม้ลงมืออยู่แล้วนี่ เปลี่ยนการ์ดก้อน เปลี่ยนการ์ดก้อน เปลี่ยนเรียบร้อย มา เอาอะไรมา ก็พร้อม อย่าบอกนะว่าเฝ้ามะเขือเทศไม่ใช่ฟักทอง เฝ้าฟักทอง ไปคนแรก ฉันเลือกเธอ มังกือ
Antipodium Opaleye.
เอามังกือเฝ้าจุดนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่ง เคลียร์ก่อน
Incendio. Look at them.
เคลียร์ก่อนแล้วก็
Don't even bother.
ให้คาซันดาเฝ้าส่วนจุดนี้
Nebulous.
Monster Book.
Inflatus. Nipla. Atmosphere Charm.
เป็นไงผลประกอบการ
Ventus.
เป่าลมไว้จุดนี้โอเค ที่เหลือก็
Incendio.
passive income อยู่เฉยๆ
Atmosphere Charm.
ตรงนี้เรามีสายฟ้า
Atmosphere Charm.
เรียบร้อย โอ้ย
Ventus.
Atmosphere Charm.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไรคุณพี่ทำอะไร
Expulso.
Nebulous.
Monster Book.
นี่
Nipla.
โอ้โหนี่โอ้โหเขาเข้ามาช่วยว่ะ
Charm.
คุณพี่ประจำเทเซ
Ventus.
ทุกคนมีหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่
Atmosphere Charm.
อย่าอู้
Incendio.
อย่าอู้
Inflatus.
อ่ะรอนมาเฝ้าตรงนี้
If we work together, all right, everyone, we're in this together now.
นะรอน รอนมาเฝ้า ตรงนี้นะ โอเค passive income เรียบร้อย
Nebulous.
Passive income เรียบร้อย
Niffler.
เอาตรงไหนดี
Atmosphere charm.
เอาใช่มีข้างหลัง
Atmosphere charm.
มีข้างหลังด้วย
Monster
อ่ะตั้งเอาไว้ อ่ะเห็นไหมไม่ต้องทำอะไร easy win easy life
Ventus.
อ่ะเขาเป่าลมให้ละเป่าลมด้วย
Ventus.
แต่ฟู
Stupefy. Whizbang.
นี่
Thunderstorm.
<laughs> ของมันเหลือ
Atmosphere charm.
จะขึ้นมาเหรอ
Inflatus.
เรียบร้อยจ้ะ Passive Income ตึงๆ ปล่อยให้คนอื่นทำงาน ส่วนเราอยู่เฉยๆ เสร็จไปอีกหนึ่ง เสร็จไปอีกหนึ่ง คลาสนี้มันง่ายคุณครู ไปคลาสต่อไปเลย คลาสต่อไปนั่นก็คือ แม่หมอพยากรณ์ ไม่ใช่ วาดรูปอีกแล้ว เราจะมาวาดรูปกัน
Welcome, my...
Welcome.
The key to reading a crystal ball is to look beyond.
Now what you see?
Now, what do you see?
เธอเห็นอะไร เดี๋ยวครูก็จะได้รู้ว่าหนูเห็นอะไร หนูเห็นตาโรงเรียนตัวเองจะวาดได้ไหมเนี่ย ท้องเนาะท้องเนาะ ขาเนาะ นี่แล้วก็ขนเนาะ มีหู มีนี่ มีนี่ มีคอปุ๊บปุ๊บ มีหาง ปึ๊บ เวลาจะหมด เวลาจะหมด เวลา <laughs> ไม่มีขาตรงนั้น ขึ้นไปก่อน มีขาที่ขา ที่ขาก่อน สีขา มีตาไหม ไม่มีตา 90% คุณครูตาถึงมา คุณครูตาถึงที่สุด อ่ะ สลับกันดู เพื่อนอย่าหัวเราะสิ บัส อู้ถูกด้วย เก่งจริงๆเลย สลับกันดู book book ของมันแน่นอนอยู่แล้ว แม่ สี่คนกดไลค์บ่งบอกว่าสวยมาก โอ้โห มีให้วาดรูปด้วย เป็นไง 90% เลยนะ 90% เลยนะ แล้ววาดรูปเหมือนอะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง อย่าวงเยอะแล้วกัน เดี๋ยวคือ แรงอัพ ครับ นักเรียนดีเด่น ได้ตังค์ด้วย ได้ตังค์ด้วยจ้า มาเรียนกันจ้า อะไรอะ ได้การ์ด ซึ่งใช้ไหม มีหนึ่งที่ใช้ อะไรวะน่ะ แรงอัพเรียบร้อย ไป มีคลาสอะไรให้เรียนอีกหรือเปล่าในวันนี้ ในวันนี้ วันนี้ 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 คลาสสุดท้ายสำหรับ today's class ในวันนี้ ไอวี เดี๋ยว อีกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวเขาน้อยใจ เชิญมาด้วย โรบิน อะไรอ่ะ จับคู่ จับ อุ้ย เขาเริ่มกันแล้ววะ สายฟ้ากับ Y สายฟ้ากับ Y B F F B สายฟ้า Y สองขีด ตัว P ตัว X โอ้เยอะไปหมด ตาลาย ตัว อะไรวะน่ะ ตัว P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  ตรงนี้ เลิศ เอ้า เฮ้ย สายฟ้า สายฟ้าตรงนี้ปะ ตัว M สายฟ้า M สายฟ้า ตัว นี่ตัว P นะ ไม่ใช่สายฟ้า มัน โอ้ มันเป็นสี่เหลี่ยม เฮ้ย ตัว P ตรงนี้ เอ้า ไอวีเก่งจังวะ X โอ้โห H โอ้โห I ไม่เคยเจอ I ด้วย สีอะไรวะเนี่ย มันเจอแต่อันไม่ซ้ำเลยอ่ะ F Y F นี่ เรียบร้อยได้มาละ ใกล้ๆกัน หนึ่งขีด อุ๊ย ไม่ใช่ จึ๊บจึ๊บกับ M M อยู่ตรงนี้อ่ะฮะ X M X M X M X อันนี้นี้ แล้วก็นี้จึ๊บจึ๊บอุ้ย X X X ตัวหนึ่ง โอ้ my เฮ้ย สี่เหลี่ยมที่เราเปิดเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ ไม่จำเลยใช่ไหม สายฟ้า หนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งสายฟ้า M หนึ่งสายฟ้า M หาสามบันเนียเฮ้ยสายฟ้าเจอแล้ว ยาโอเค กินไปหนึ่งกลุ่ม อันนี้มันตรงนี้ปะ นาฬิกาทรายตัว Y ตัวนาฬิกาทราย ตัวอย่างตัว Y ตัว M หนึ่งขีด สี่เหลี่ยม ไม่น่านะ สี่โอ้โหมีตรงไหนยังไม่เปิดตรงนี้ปะ เฮ้ยนี่เลขหนึ่งเจอแล้วเลขหนึ่งอยู่นี่ เลขหนึ่งอยู่นี่ตัว B ตัว B ตรงไหนเลขหนึ่งอยู่นี่ ตัว Y Y Y อยู่ไหน X X อยู่นี่ปะ โอ้ แล้วเมื่อกี้ที่จะหาคือ นี่กับนี่ เอามาก่อน หนึ่งขีด อุ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่นี้ อย่านะ โอเค เอา โรบินมาชัดโอ้โหโรบินเก่งมากโรบินความจำดีดี ตัว P what the hell อะไรวะนะ มาได้เวลาคุมเชิงอะไรวะนะ ตรงนี้ ไม่กดไม่ทัน กดไม่ทัน โอ้โห โอ้โห เอ้า โอ้โห นี่สี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมตรงนี้ อยาก ตรงนี้ปะ โอเคตาเราละ M ทำไมเป็น M อ่ะ อ๋อตรงนี้นี่ว่า เฮ้ย ไม่อ๋อนี่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม อ๋อนี่ M กับ M อยู่นี่ ฮะ รูบี้น่ากลัวว่ะ แบบเดียว อ๋อ มันก็มีการ์ดที่เปิดมาให้อยู่แล้ว เราคิดว่ามันจับคู่มาเรียบร้อยแล้ว แตก อ๋อ นี่ไง มันมีการ์ดที่อ๋อ เพิ่งรู้เหรอ คนดูบอก มึงเพิ่งรู้เหรอฮะ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ กินนิ่มเลยทีนี้ หมดหน้าตักปะเนี่ย กลับคืน โอ้ย มัวแต่หาที่การ์ดที่พลิก เราก็คิดว่ามันจับคู่ข้าง ไอ้ที่หงายคือจับคู่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห แต่ก็ชนะอยู่ดีป่ะ เชียร์ชิวเลย เชียร์ชิวเลย โอ้โห ก็จบกันไปสำหรับ today's class in Hogwarts ในวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นคลาสอะไรอีกมาติดตามชมกัน ไปเล่นกันเยอะๆ ได้ของได้ตังค์ด้วย นั่นแหละสำคัญ ตังค์หายากมาก ไปเล่นกัน แล้วเจอกันใหม่ See you later. Bye bye. Bye bye.